สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
ไอเหตุการณ์ที่ยิงในลิมกินยาอดีตสส
อ๋อลิมกิมยาโออันครับ
ของกัมพูชาใช่ไหมฮะกลางกรุงเลยเนี่ย
ครับ ลิมกิมยาเนี่ยจะเป็นคนนักกิจกรรมฝ่ายตรงข้ามฝ่ายกลุ่มฝ่ายค้านของรัฐบาลกัมพูชาที่เขาได้สัญชาติอื่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาก็กลับมาประเทศไทยมาเที่ยวกับภรรยาเขามา
อ่า
เขามาเที่ยวที่บางลำพู
ทำอะไรบางอย่าง ครับแล้วก็เลยโดนสังหารไม่ใช่กรณีแรกเหมือนที่พูดไป
อือฮึ
อ๋อ
ตอนนี้ทางฝ่ายส่วนราชการของกัมพูชาเนี่ยจับตัวได้แล้ว
อือฮึ
เรากำลังรอครับว่าจะส่งตัวกลับมาหรือไม่
เขาจะส่งมาให้เราไหม
เพราะว่าใช้เวลานานไหมเพราะหลายๆครั้งครับเวลากรณีเคสอย่างเงี้ยครับการที่จะส่งตอนนี้เราก็ไม่มีสัญญาการส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับประเทศกัมพูชา
อืม
เราจะขอความร่วมมือในการส่งผู้ร้ายคนนี้ผู้ต้องหาที่จะกระทำความผิดอาญาทางประเทศไทยกลับคืนมาประเทศไทยแต่เรื่องต่างๆเหล่านี้เขาจะต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมของประเทศกัมพูชาเสียก่อน
ให้เสร็จสิ้นก่อน
เราไม่มีสนธิสัญญาในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาอันนี้เป็นขอความร่วมมือระหว่างอาจจะเป็นตำรวจกับตำรวจแต่อัยการสูงสุดของไทยก็ต้องเกี่ยวข้องนะครับ
เราต้องขอความร่วมมือ
ครับ
ในการนำตัวที่อยู่คนต่างที่ผู้ต้องหาที่ไปอยู่ต่างประเทศกลับมาสู่ประเทศไทยสำนักงานอัยการสูงสุดท่านก็ต้องมาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็ต้องมีการพูดคุยให้เร็วว่า ในฝั่งกัมพูชาเขาดำเนินคดีเรื่องกระบวนการยุติธรรม แล้วเสร็จในช่วงไหน
อือฮึ
และหลังจากนั้นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องส่งกลับมาโดยเร็วการแล้วเสร็จอาจจะมีการสั่งจำคุกสมมติสั่งจำคุก10 ปีเราจะทำยังไง
อืม
อืม
เราไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นกฎหมายของกัมพูชาค่อนข้างจะแรงในเรื่องเกี่ยวกับคนที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายเราเห็นหลายๆครั้งนะครับ
อือฮึ
ก็บางทีอาจจะโดนปีนึงบางทีอาจจะโดนไปถึง10 ปีถ้าไปถึง10 ปีเนี่ยคดีก็จะหายไปครับ
อืม
ผมเชื่อมั่นหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบเร่งยังไงก็ได้รัฐบาลก็ต้องทำหน้าที่ ผมได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานความมั่นคง อันนี้ผมโดนเลยเขาบอกว่าอย่ากนวีคุณอย่าวิเคราะห์อะไรแบบไปเกินเลยนะ
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะกระทบนู่นกระทบนี่แต่ว่า
แน่นอน ระหว่างประเทศพูดมากไม่ได้
ในฐานะที่เราเป็นผู้แทนของประชาชนและเราอย่างอาจารย์เสรีคุณต๊อบเนี่ยเป็นหน้าที่สื่อสารมวลชนเราก็ต้องสื่อสารออกไปว่ามันอาจจะมีชุดความจริงอะไรบ้างที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยเห็นว่าคนที่ยิงเนี่ยผู้สังหารก็เป็นคนไทยคนถูกสังหารคืออดีต
อืม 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 อดีตสสฝ่ายค้าน
สส ฝ่ายค้านของกัมพูชา
กัมพูชา
พอสังหารเสร็จปั๊บ คนไทยที่ผู้สังหารมือสังหารก็เดินทางไปที่ประเทศกัมพูชา
ทำไมหนีไปกัมพูชา
ลองคิดดูนะคุณฆ่าเขาแล้วไปอยู่กัมพูชา
คุณฆ่าคนของกัมพูชาแล้วคุณกลับกัมพูชาทำไม
คือถ้าเป็นผมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ผมถ้าเป็นใครก็ตาม
เราต้องหนีไปที่อื่นอ่ะ
ใช่ครับอาจจะไปพม่ายังได้เมียนมายังได้เลย
ใช่ไปลาวก็ได้
ไปลาวได้มาเลเซียก็ได้แต่ทำไมคุณตัดสินใจว่าคุณฆ่าคนเขาแล้วคุณไปอยู่ที่กัมพูชามันก็เลยมีทำให้เอ๊ะได้
เราก็ต้องสันนิษฐานละ
ครับ
ว่าคนจ้างน่าจะอยู่กัมพูชา
น่าอยู่กัมพูชาเพราะไม่นั้นเขาจะมั่นใจยังไงว่าถ้าเขาไปกัมพูชาแล้วเขาจะปลอดภัย
เขาต้องมั่นใจว่าจะมีคนคุ้มครอง
ปลอดภัย
ใช่
เขาแล้วคนคุ้มครองก็น่าจะเป็นคนที่เป็นต้นตอในการจ้างฆ่า
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จริงถ้าเราพูดไปเรื่อยๆมันก็ได้เพราะหลายๆคนก็อาจจะคิดได้ใช่ไหมครับอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์อาจจะมีการวิเคราะห์ได้แต่ถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากจะเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยช่วยส่งคนคนนี้ผู้ต้องหาคนนี้
มาให้เราหน่อยได้ไหม
ให้เราก่อนให้เราสามารถทำการสืบสวนสอบสวนต้องชื่นชมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยเฉพาะผู้การสืบของตำรวจนครบาลรวดเร็วจริงๆสามารถวันเดียวสามารถเห็นได้อยู่ที่ไหนออกไปตรงไหนบ้างทำให้มีการประสานงานโดยเร็วกับฝ่ายกัมพูชาแล้วก็มีการจับควบคุมตัวคนนี้แต่ถ้าจะดีกว่านี้รัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาเอาตัวคนนี้นายคนนี้กลับมาสืบสวนสอบสวนซะเพราะว่ามันกระทบต่อชื่อเสียงของประเทศชาติ มันก็มีข้อสันนิษฐานณปัจจุบันได้เพราะเขาเห็นว่าการเมืองของประเทศไทยณปัจจุบันนี้เราก็มีกระแสออกมาในเรื่องเกี่ยวกับการต่อต้าน MOU 44 อาจจะมีการลิงก์กันได้แต่พอดูไปจริงๆว่าคุณลิมกิมยาเนี่ยเขาพูดอะไรบ้างในช่วงที่เขาเป็นสสครั้งหนึ่งครับที่เขาอยู่เป็นสสฝ่ายค้านเขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณของคุณฮุนเซน
ครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ครับ
ตอนนั้นกลายเป็นไวรัลค่อนข้างจะดังในเรื่องเกี่ยวกับว่าโอ้โหเริ่มมีสสฝ่ายค้านเริ่มตีในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณที่อาจจะเป็นการคอร์รัปชันของฝ่ายรัฐบาลได้อันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ ฝ่ายค้านที่จำคุณลิมกิมยาได้เนี่ยก็คือเรื่องนี้แล้วก็มาเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องเกาะกูดเพราะฉะนั้นพอลิงก์กันมาเรื่อยๆเนี่ยคุณลิมกินยาเนี่ยก็เลยกลายเป็นภาพที่ว่าลิงก์ไปหมดทุกอัน ลิงก์ทั้งเรื่องเกาะกูดลิงก์ใน MOU 44 ลิงก์ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการต่อต้านรัฐบาลอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน
เรื่องการใช้งบประมาณ
ใช่งบประมาณเพราะงบประมาณสมัยก่อนจะไม่มีใครกล้าแตะนะครับโดยเฉพาะคุณตอนที่คุณฮุนเซนเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาจะไม่มีใครไปแตะต้องเลยเพราะว่าทุกคนทราบดีว่าเป็นยังไง เมื่อเดือนธันวาคมในปีที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยฮะมีการจับกลุ่มผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาซึ่งเป็นนักกิจกรรมฝ่ายต่อต้านรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้
อ่า
6 คนซึ่งผู้ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังจะเดินทางไปตั้งถิ่นฐานใหม่ประเทศที่ 3มีการจับกลุ่มตัวชาวกัมพูชา
อืม อืม
6 คนเนี้ย ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อืม
จับเสร็จปั๊บ ในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย
อืม
ถ้าจับในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยเราจะมีกระบวนการคือ 1 เอาพวกเขาเนี่ยส่งตัวไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองปี 2522 คือจะต้องส่งสารว่าคุณเข้าเมืองผิดกฎหมายถูกต้องผิดจริงหรือไม่ถ้าผิดจริงถ้าคุณไม่เสียค่าปรับคุณก็ต้องจำคุกแทนค่าปรับและหลังจากนั้นถึงจะมีการส่งกลับแต่อันนี้คือพอจับกุมได้เสร็จผลักดันกลับไปเลย
อืม อืม แล้วส่งกลับ อืม
ให้กับตำรวจกัมพูชาเลยก็เลยคนก็เลยเอ๊ะกันขึ้นมาว่าเอ๊ะ
อืม
เราเพิ่งส่งนักกิจกรรมฝ่ายต่อต้านนักกิจกรรมทางด้านการเมืองฝ่ายต่อต้านฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยกลับไปให้กัมพูชาครั้งนี้มีการสังหารอดีตสสฝ่ายค้าน
อืม
ที่เป็นตัวคนที่พูดเรื่องเกี่ยวกับเกาะกูดพูดเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณต่างๆด้วยมันมีอะไรลิงก์กันหรือไม่
อืม
มีสิทธิ์ที่จะคิดได้
อืม
ครับนี่แหละครับคนสามารถคิดได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องให้คนคนนี้กลับมาถูกดำเนินคดีในกระบวนการยุติธรรมของไทยให้เจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยทำการสืบสวนสอบสวนหาความเป็นจริงข้อเท็จจริงให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้และเสนอให้อัยการส่งฟ้องศาล ความข้อเท็จจริงจะได้ออกมาสู่สาธารณะจะได้ไม่ต้องมีการกังวล
อืม